สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมกลับมาที่ MB Farm อีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นน่าจะ
ครับ
EP ที่5แล้วนะครับเนาะ
ครับ
EP ที่5นะครับผมสำหรับคอกนี้นะครับผมก็นะครับผม signature คือแม่ลูกงามๆครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มี3คู่แม่ลูกงามๆให้พี่น้องเฮาได้ชมนำกันด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้อยากจะได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับเอาแบบคุ้มๆมีทั้งแบบซื้อ2ได้3นะครับผมแล้วก็คู่แม่ลูกนะครับผมอเมริกันบราห์มันลูกผสมงามๆครับพี่น้องหรือว่ามื้อนี้มีแม่สาวที่เด็ดนำด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวไปจังไปติดตามกันในคลิปสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบนึงนะครับผม
ครับผมชุด MB ฟาร์มครับผมฟาร์มอยู่บ้านเก้าน้อยครับ
น้อง บ้านเก้าน้อยนะครับผม
ตำบลแค้น
ตำบลแค้น
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับผม
นะครับผม
เบอร์โทรกะ064ครับ
064
653
653
5175ครับ ครับ
5175นะครับเบอร์ไลน์แล้วครับผม
เบอร์อะไรก็091ครับ
091
492
492
8925ครับผม
8925นะครับผมเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเอาเบิ้งแม่ที่แรกกันเลยนะครับผมมื้อนี้สินะครับเปิดหัวโดยแม่สาวครับพี่น้องนะครับงามๆนะครับสำหรับผู้หาแม่สาวหัวโล้นนะครับจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
ครับ ครับ ครับลูกสติงเล ตัวนี้15ครับผม15 เดือน
15 เดือนนะครับลูกสาวพอได้ล่ะครับ
ครับผม สติงเลครับผม
สติงเล่201นะครับพี่น้องนะครับลูกสติงเล่ 201เอกสารใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องสติงเล่201เกิดมีนา64ได้เนาะ
ครับลูกสติงเล ครับ ครับผม
มีนา64นะครับสติงเล่
สติงเล
201นะครับ
โกหางง่ายๆเลยครับตัวนี้
พี่น้องนะครับผมจักเดือนแล้วก็ครับอายุเพิ่นน่ะ
15ครับผม
15เดือนนะครับเนาะส่วนสูงอยู่ประมาณเกือบ145แล้วพี่น้อง
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นแม่สาวหัวโล้นเฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง นะครับส่วนสูงนะครับบ่มีตำหนิมาไหนนะครับเนาะ
ครับผมบ่มีครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งทางถ่ายจังหน่อยนะครับเครื่องบดเด้อครับพี่น้อง
กกหางง่ายๆเลยครับนี่ตัวนี้
กกหางใหญ่ๆนะครับคอขาหลังก็ดีพี่น้อง นะครับ เอาแม่สาวห้าพี่น้องเขาอยากได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเส้นหลังตรงๆนะครับลำยาวๆจังสี่หลายไปไหนล่ะครับผมราคาเปิดไว้น้องชุด
เปิดไว้79,000ครับ
79,000ครับพี่น้อง79,000นะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้องลูกสติงเล่201นะครับใกล้จะพ่อผสมแล้วพี่น้องนะครับอีกบ่เกิน
ครับ
2-3 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
โดยปกติก็18 เดือนถึงนะครับผม20 24 เดือนประมาณนี้ครับพี่น้องงัวสาวผสม
ครับผม
นะครับมักพอใดก็ขันมีไว้ในใจก็เอาแม่นี่ไปไว้ยืนไว้เลยพี่น้องนะครับเป็นสัตว์แล้วก็ผสมได้เลย นะครับผมราคาอีกรอบนึงนะครับ
79,000ครับผม
70,000กับอีก 9,000 ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับสนใจก็โทรมาเลยนะครับผมโทรก่อนได้ก่อนพี่น้องราคานี่แม่สาวงามๆครับพี่น้องนะครับ ลูกผสมบรามันหูสั้นเลยครับพี่น้องนะครับหูกับบ่ได้ยาวเลยปากไปปานใดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับผม เอาคู่ใดครับผม
คู่นี้เลยครับ
เอาคู่นี้เนาะนะครับลูกสาวนะครับเมาสีแดงๆอยู่ละพี่น้องนะครับ
ครับ
อ่ะลูกสาวพอได้แล้วครับอยู่น้ำแม่นี่
ลูกสาวล็อกโคครับ
ลูกสาวล็อกโค
HK 668
HK
668
668นะครับจักเดือนแล้วครับ
ครับ ได้เดือนหนึงครับผมเดือนนิดๆครับ
ได้เดือนหนึ่งนะครับเนาะลูกตัวที่ใดอยู่น้ำแม่ล่ะครับบัดนี้
ตัวที่สองครับผม
ตัวที่2 นะครับอยู่น้ำแม่
ครับ แม่สูง150บวกได้ครับตัวนี้
แม่สูง150บวกครับพี่น้องนี่นะ
แข้งขาใหญ่ครับแม่เพิ่น
แข็ง
เลือกไง
ลูกเฮ็ดเขาไหมครับ
ลูก บอครับพันเห็ดครับผมครับ
บ้านเฮ็ดเขานะครับเนาะอันนี้
เดือนหน้าพอดีเลยครับ
ลูกล็อกโค668ครับพี่น้อง
ครับผม
เอา นะครับฟังราคาเปิดนะครับคูนี่ไลฟ์ไปไหนครับผม
ตัวนี้เปิดไว้102,000ครับผม
100,000กับอีก 2,000 บาทนะครับพี่น้องนะครับ100,000กับอีก
ครับผม
2,000 บาทนะครับเอาสนใจก็ทักค่ายมาได้นะครับผมเอาลูกงามดีครับพี่น้อง เอาคู่นี้ลูกตัวที่2นะครับเนาะ
ครับผม
แม่ก็150ประกันให้เอาเบิ้งคู่ที่2นะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับผม
ครับ
อันนี้ลูกสาวพ่อใดครับผมอยู่นะแม่นี่
อันนี้ลูกสาวซี่ไว้ครับผม
ลูกสาว CY เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาอันนี้ลูกสาว CY096 ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ประมาณ3 เดือนครับผม
3 เดือนผมนะครับพี่น้องแม่นะครับผมเอาไล่ไปหาแม่นะครับผม
ไปลูกไป
เอา
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปไป
เดี๋ยวให้น้องชูไล่ไปหาแม่เพิ่นสักก่อนนะครับเนาะ
ครับ
เอาลูกที่ไหนล่ะครับนี่
ลูกแรกมั้งครับนี่
อันนี้ลูกแรกนะครับผมอันนี้ลูกแรก
ลูกแรกครับ
นะครับแม่สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
146ครับผม
146ด้วยครับพี่น้องลูกแรกแม่พ่อได้ทับนี่เนาะ
ครับ บัวครับแต่ว่าเป็นสัตว์นะครับหมู่บ้าน
เมื่อวานติดสัตว์นะครับรอบหน้ากับผู้เอาไปกับไปจับสัตว์เอานะครับพี่น้องรอบหน้าผสมได้
<laughs> แมนครับแมน ครับ
นะครับใบหลอดมีครบป่ะครับผม
มีครับมีครับ
มีครบลูกเห็ดเขาไปเนาะนี่
ลูกบ้านเห็ดครับผม
ลูกมาเห็ดเขาได้อพี่น้องนะครับลูกมาได้ขุดเขานะครับเอาเบิ้งลูกสาวเพิ่นประมาณจะเดือนแล้วครับลูกเนี่ย
ครับ 3 เดือนครับผมประมาณ 3 เดือน
3 เดือนครับพี่น้องนะครับเอาผู้สนใจ เอาฟังราคาคู่แม่ลูกนะครับบัดนี้ไล่ไปไหนครับคู่นี้
เปิดไว้106,000ครับผม
100,000กับอีก 6,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับรถส่งมีอยู่นะครับเนาะ
มีครับผมมีครับ
เอาส่งได้นะครับพี่น้อง นะครับจะเป็นอีสานเหนือกลางใต้นะครับผมส่งได้นะครับผมถึงหน้าคอก ส่วนราคาการขนส่งมาพูดคุยตกลงกันเอาครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
แต่ว่าขันผู้อยากหูว่าเอ๊ะตกลงเพิ่นส่งกันราคาจังไดก็เฉลี่ยอยู่ประมาณกิโลเมตรละ17 บาทครับพี่น้องช่วงนี้17 บาทน้ำมันขึ้นนะครับอาจจะเป็น17 บาท
ครับ
ก็ลองบวกเบิ้งนะครับบ้านพี่น้องห่างไกลจากสารคามหลายปานใดก็ลองบวกเบิ้งนะครับเพราะว่าบ้านน้องชุดก็อยู่ประมาณ ว่าปีปทุมครับพี่น้องลองบวกลบระยะทางเบิ้งนะครับ ก็จะได้หูรายละเอียดนะครับผมการขนส่งนะครับมักแม่ลูกเอาจังสี่ไปเลี้ยงจังน้อยแม่กับผสมติดทองก็ถือว่าคุ้มนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับแสนครับเท่าไหร่ก็ครับ
106,000ครับผมต่อรองได้คือเก่า
100,000กับอีก 6,000นะครับต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับบ่มีตำหนิหม่องไหนเนาะครับเนาะแม่นี่
รับบัตร ครับผมครับบ่มีตำหนิครับผม
เอาเดี๋ยวเบิ้งคู่สุดท้ายที่เด็ดครับพี่น้องนะครับแม่ลูกใส่ใหญ่บิ๊กเบิ่มเลยพี่น้อง นะครับแม่ลำใหญ่ลำยาวนะครับลูกที่ไหนล่ะครับอยู่น้ำแม่คู่นี่
อันตัวที่สองอยูนทั้งนอกครับตัวครับตัวสามในท้องครับแมนครับ
ตัวสองเนาะสามในท้อง นะครับผมอันนี้คู่นี่แบบซื้อ2ได้3เด้อพี่น้อง
แมนครับ
นะครับแม่เพิ่นสูงใหญ่นะครับ
150 บวกครับ
ลูกสาวอยู่น้ำแม่นี่ลูกพ่อใดล่ะครับบัดนี้
ลูกเคฟ31ครับผม
ลูกสาว KF31 นะครับผม จักเดือนเหรอครับลูกเพิ่น
ตัวนี้เขา10 เดือนครับ
ลูกประมาณ 10 เดือนนะครับผม
ครับผม
KF31 เฮ็ดเขาเรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง
ใหญ่ครับใหญ่
เป็นแม่เป็นลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับใส่อเมริกันบรามันออกมานะครับผมได้เนื้อได้หนังเขามาหลายนะครับผมแล้วโค้งสร้างมาจากแม่นะครับ อันนี้หูเสมอปากพอดีครับพี่น้องแม่เพิ่นติดทองก็พอได้อยู่ครับบาทที่นี่
HK 779ครับผมอเมริกา
HK 779นะครับผมอเมริกา779นะครับผมเบิ้งใบจังหน่อยครับพี่น้องอเมริกา779นะครับของกามปูฟาร์มนะพี่น้องง่วนน้ำเข่ามาจากอเมริกาสาย
ครับผม
HK ครับผม นะครับสายสโมกกิ่งกัน109/7นะครับ ใบหลอดมีครบได้อพี่น้องนะครับ HK 79ลูกของสโมกกิ่งกัน109/7นะครับผสมวันที่25พอย่อ64เนาะ
ครับ ครับผม
นะครับตัวนี้รับประกันทองนะพี่น้องซื้อ2ได้3นะครับผมฟังราคาเปิดนะครับคู่แม่ลูกคู่นี้เปิดไลฟ์ไปไหนเนาะครับ
156ครับผมกาต่อรองได้ครับ
156,000 บาทครับพี่น้อง
ครับ ลูกที่ท่อแม่แล้วครับ <laughs> 10 เดือน
เอาลูก <laughs> สูงใหญ่ครับพี่น้องซื้อ2ได้3ได้พี่น้องนะครับในท้องแม่นะครับผมอเมริกา779ของเลยสายสโมกกิ่งกันนะครับผมโตจริงนะครับผมเห็นผมไปไล่สดอยู่ในฟาร์มของกามปูแล้วพอเพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับเกือบ170ขึ้นแล้วพี่น้องพอเพิ่นนะครับใหญ่ครับพี่น้องเนื้อหนังดีนะครับอันนี้เกิดจาก KF31 เนาะครับเนาะตัวลูกนี่นะครับใบหลอดมีบ่ตัวลูกนี่
แม่นครับครับผม KF31 มีครับมีครับนี่นะครับ
เอานะครับเดี๋ยวเบิ้งใบเบิ้งหลอดได้พี่น้องหลายท่านว่าเป็นแมนอีหลีบ่นะครับอันนี้ KF31 นะครับพี่น้องอันนี้ใบของลูกสาวที่อยู่น้ำแม่ได้ครับพี่น้องลูกตัวที่2
ครับ
3ในท้อง นะครับเอาสนใจมาเบิ้งตัวจริงได้อยี่ไสก่อนครับ
บ้านเก่าน้อยครับ
บ้านเก้าน้อยนะครับตำบลแค้นนะครับ
เก่าครับ ตำบลแค้นครับผม ครับอำเภอว่าปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนครับ
064ครับ
064
653
653
5175ครับ
5175นะครับผมเบอร์ไล่เลยครับบัดนี้
ครับ เบอร์ไลน์ก็091ครับ
091
492
492
8925ครับผม
8925ด้วยครับพี่น้องนะครับผมเรื่องการรับประกันต่างๆนะครับผมออกจากคอกจากฟาร์มไปนะครับรับประกันจากมือครับ
ครับ ครับ ครับ2 อาทิตย์มั้งครับถึง
2 อาทิตย์ก็คือ
เดือนมั้งครับ
14 มื้อเนาะประมาณ14-15
ครับ
มื้อคันมีตำหนิหมองใดให้เฝ้าตรวจนะครับคันเป็นงัวทองหรือสงสัยหมองใดให้เฝ้าเอาผู้รู้หรือว่าเอาหมอยังมาตรวจแต่มาตรฐานของฟาร์มก็คือออกจากฟาร์ม
ครับผม ครับ
น้องชูดก็คันเป็นทองก็คือตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับผมแมนครับ
ประกันขาทกขาถอนต่างๆนะครับผมก็ตรวจให้เรียบร้อย
แมนครับมีคลิป ครับผม ครับ
นะครับก็คือเฮารับประกันออกจากคอกจากฟาร์มเฮาไปฮอดคอกเกษตรกรผู้ใดนำเพิ่นไปเลี้ยงอย่าลืมนะครับพี่น้องอาจจะหาผู้อยู่ใกล้บ้านที่มีความรู้หรือหมอนะครับเพื่อความสร้างความมั่นใจเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ตรวจทั้งสองฝั่งแห่งดีสิได้ยืนยันใส่กันนะครับเอาสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องชูหลายๆนะครับผมวันนี้มาเยี่ยม MB Farm นะครับเอา
ครับผม <laughs> ครับผม ครับ สวัสดีครับ
นะครับงัวดีมีคุณภาพมักแม่ลูกงามๆครับพี่น้องราคาถือว่านะครับผมไปต่อได้ครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าต่อยอดได้นะครับแม่งามๆจังสี่นะครับพ่อเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ